ทำอะไรทำไมไม่นอน ฮะ ทำไมไม่นอน โอ้ เฮ้ย ไม่นอน เฮ้ยจ้า เฮ้ย ไม่ได้ยิน พ่อไม่ได้ยินเลย ไม่นอนอ่ะ ฮะ ทำไมไม่นอน อ้าว
ว้าว อันหวาเอ้ย อันหวา มันแสบหน้า น่ากลัวมันจะกลัววะ อันหวา ฮะอะไรไม่ได้ยิน มันจะแยกของว่ะพี่
ทำไมไม่นอน โอ้โหโบราณเลย บ้ามาก เฮ้ยจ้า โอเคนอนนะลูก